สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้าและเพื่อนๆที่มีหัวใจรักในวิถีเกษตรนะครับ วันนี้ผมมาทำภารกิจประจำวันนะครับผมมาให้น้ำมะขามเทศนะครับผมการให้น้ำมะขามเทศเนี่ยผมก็จะราดไปตามร่องนะครับ มะขามเทศตรงนี้นะครับผมมีอยู่ประมาณสัก30ต้นนะครับผมปลูกระยะห่าง5 คูณ 5 เมตรนะครับมี2แถวนะครับผม2แถวคู่กันนะครับเป็นใกล้ๆริมคันที่นะครับผมการให้น้ำเนี่ยผมจะให้ไปตามท่อแบบนี้นะครับผมสูบราดไปตามพื้นเหตุผลที่ให้น้ำมะขามเทศแบบนี้ก็เพราะว่า มะขามเทศเนี่ยโดนน้ำไม่ได้นะครับผมโดนน้ำโดนฝนไม่ได้เพราะว่า มันจะทำให้เกิดเชื้อราที่ดอกและใบและจะไม่ติดผลนะครับมะขามเทศชุดนี้จะเป็นชุดที่2แล้วนะครับผมชุดแรกเนี่ยเก็บผลผลิตไปบ้างแล้วนะครับผมส่วนชุดที่2เนี่ยกำลังผลัดใบนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีสีอ่อนๆเป็นใบตองอ่อนเนี่ยกำลังผลัดใบนะครับแล้วก็จะให้ผลผลิตชุดที่2ก็คือหลังจากใบแก่แล้วเนี่ยอีกประมาณ7วัน10วันเนี่ยเขาก็จะออกดอกใหม่นะครับแล้วก็จะให้ผลผลิตเก็บได้อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเดือน เมษายนนะครับผมเดือนเมษาก็น่าจะเป็นหลังๆสงกรานต์นะครับผมก็จะมีผลผลิตออกมาอีกหนึ่งช่วงช่วงนี้ก็ผลผลิตก็เริ่มร่อยหรอนะครับผมเพราะว่าเก็บไปบางส่วนแล้วเก็บเอาไปกินเอาไปขายในบางส่วน ติดๆกันเนี่ยก็จะเป็นแปลงมะกรูดที่ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับผมว่าแปลงมะกรูดเนี่ย ผมได้ตัดใบมะกรูดไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับผมรอบที่แล้วเนี่ยตัดไปทั้งแปลงนะครับผมประมาณพื้นที่1ไร่เนี่ยได้เงินมาประมาณ 5,000 บาท 6,000 บาทนะครับสำหรับมะกรูดก็ผมจะรดน้ำมะกรูดต่อเลยนะครับผมเพราะว่า <coughs> ตัดไปแล้วนะครับผมใบมะกรูดในหน้าแล้งค่อนข้างจะดูแลง่ายเพราะฉะนั้นเราก็จะให้น้ำ แล้วใบมะกรูดก็จะแตกยอดมาใหม่อีกประมาณ1เดือนเราก็จะตัดใบมะกรูดชุดใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูริมคันที่นะครับผมริมคันที่ผมมีวิธีการมีไอเดียในการปลูกต้นไม้ยังไงนะครับ ตรงนี้เป็นมะนาวนะครับผมมะนาวที่ผมเคยแนะนำให้เพื่อนๆก็คือมะนาวพันธุ์นี้ชื่อว่ามะนาวพันธุ์แป้นจำหลัดนะครับผม ลูกเก่าเนี่ยยังมีอยู่เต็มเลยนะครับผม เป็นมะนาวที่ให้ผลผลิตง่ายนะครับผมกินไม่ทันนี่ครับผมร่วงตามพื้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็กำลังติดลูกชุดใหม่นะครับผมเนี่ยลูกชุดใหม่ นะครับผมเห็นลูกกลมๆเล็กๆนี่นะครับผมเป็นมะนาวชุดใหม่พันธุ์นี้นะครับผมพันธุ์แป้นจำหลัดน่าปลูกครับผมเพราะว่ามันให้ผลผลิตโดยที่เราไม่ต้องดูแลมากไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องดูแลอย่างดีปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยเขาก็ให้ผลผลิตที่ดีนะครับผมดูนะครับผมเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ดูแลนะครับผมเนี่ยเขาก็ติดลูกใหม่ ชุดเก่าเนี่ยยังกินไม่หมดเลยนะครับ มะนาวแป้นจำหลัดนะครับผมถ้าเพื่อนอยากจะปลูกมะนาวเนี่ยแนะนำพันธุ์นี้นะครับผมปลูกง่ายดูแลง่ายครับ ส่วนริมคันที่นะครับผมจะปลูกไผ่นะครับ ไผ่ที่ปลูกเนี่ยมีอยู่3ชนิดนะครับ นี่นะครับเป็นแปลงไผ่ ริมคันที่นะครับผม ริมคันที่อันนี้เป็นคันที่ที่เพื่อนบ้านนะครับผมซึ่งเขาปลูกอ้อยอยู่นะครับ นี่นะครับผมจะปลูกเป็นแถวคู่แบบนี้นะครับผมแปลงไผ่ผมนะครับปลูกริมคันที่ไอเดียในการปลูกไผ่ริมคันที่นั่นก็คือว่าอย่างแรกเลยนะครับผมเราป้องกันสารเคมีจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ปลูกอ้อยนี่นะครับผมเขาจะฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับผมโดยเฉพาะยาฆ่าหญ้าเนี่ยละอองยาฆ่าหญ้าก็จะปลิวมาเข้าแปลงเรานะครับผมเพราะฉะนั้นไผ่เนี่ยจะเป็นกำแพงป้องกันสารเคมีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเคมีไล่แมลงหรือเคมีที่เป็นยาฆ่าหญ้าเนี่ยใบไผ่จะช่วยนะครับผม แล้วใบไผ่เนี่ยถ้าโดนยาฆ่าหญ้าเนี่ยเขาจะไม่ตายนะครับผมอย่างมากก็ใบอาจจะลายเป็นจุดจากละอองของยาฆ่าหญ้านะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วใบไผ่เนี่ยจะป้องกันไม่ให้ต้นไม้ที่อยู่ด้านในเนี่ยโดนสารเคมีโดยเฉพาะยาฆ่าหญ้านะครับผมไอเดียที่2นี่ก็คือว่าไผ่เนี่ยมันเป็นพืชที่ รังแกคนอื่นในพืชที่มัน ต้นเล็กกว่านะครับผมหรือต้นไม้ระดับเล็กจนถึงระดับกลางนะครับผมแรกๆเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาแต่พอผ่าน3ปีไปเนี่ยมันจะรังแกต้นไม้ระดับกลางทรงพุ่มระดับกลางก็พวกฝรั่งน้อยหนามะกรูดมะนาวมะละกออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะรังแกต้นไม้อื่นมันจะไม่เจริญเติบโตนั่นเป็นสาเหตุเพราะว่า ไผ่นะครับผม <coughs> มันมีรากที่ หาอาหารได้เก่งและก็ รากฝอยจำนวนมากนะครับผมวิ่งไปหากินได้ไกลเพราะนั้นต้นไม้ข้างๆก็จะได้รับผลกระทบเพราะว่าหาอาหารเก่งไม่ได้เท่ากับไผ่ถ้าเราจะปลูกต้นไม้อื่นปนอยู่ในแปลงไผ่ต้องเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่หรือเป็นไม้ป่าไม้ขนาดใหญ่อย่างเช่นมะขามเทศสะเดาไม้ป่าทุกชนิดปลูกได้นะครับผมที่เป็นไม้ใหญ่ปลูกแซมในป่าไผ่ได้แต่ถ้าเป็นไม้ระดับเล็กจนถึงระดับกลางเนี่ยปลูกไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผ่านไป3ปีเนี่ยมันจะไม่เจริญเติบโตให้ผลผลิตไม่ดีนะครับผมนี่คือข้อจำกัดในการปลูกไผ่เพราะฉะนั้นผมจึงเอาไผ่มาปลูกริมคันที่ด้วย2เหตุผลนี้นะครับผมคือป้องกันเป็นกำแพงป้องกันสารเคมีกับ2นะครับผมเพื่อให้มันไม่ไปรบกวนคนอื่นถ้าเราไปปลูกตรงกลางเนี่ยมันก็จะรบกวนพืชอื่นๆซึ่งต้นเล็กกว่า ในหน้าแล้งเนี่ยไผ่เราอาจจะมองว่า มันไม่มีหน่อเพราะว่าฝนมันไม่ตกนะครับผม ต้นนี้เป็นแปลงนี้นะครับผมเป็นไผ่เลี้ยงหวานไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยจะให้ผลผลิตทั้งปีนะครับผมคือออกหน่อให้เรากินได้ทั้งปีในหน้าแล้งถ้าเราอยากให้มันออกหน่อเนี่ยเราก็รดน้ำนะครับผมรดน้ำก็จะมีหน่อให้เรากินนะครับผมแต่ แปลงนี้ผมยังไผ่ของผมเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผมยังไม่ได้แต่งกอนะครับผมแต่งกอก็คือเอาเง่า นะครับผมตัดลำออกเป็นบางส่วนนะครับผมอย่างนี้นะครับผมมันมีลำประมาณ10กว่าลำเนี่ยเราต้องตัดออกให้มันเหลือประมาณ 2-3 ลำนะครับการตัดของผมเนี่ยการแต่งกอของผมเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์ในหน้าแล้งนะครับผมหน้าแล้งเนี่ยไผ่ทำรายได้ไม่ได้แต่ผมทำรายได้ได้ก็คือผมจะเอาเง่าไผ่ไปชำลงถุงทำเป็นกิ่งพันธุ์ไผ่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะมีรายได้จากการทำกิ่งพันธุ์ส่วนการเอาเง่าไปชำเนี่ยเราจะให้ความสูงประมาณสักศอกหนึ่งนะครับผมจากพื้นนะครับผมจากเง่ามันเนี่ยสูงจนประมาณศอกหนึ่งนะครับผมศอกหนึ่งแค่นี้เองนะครับผมส่วนที่เหลือนะครับผมความยาวที่เหลือด้านบนเนี่ย ผมก็จะเอาลำไผ่พวกนี้เอาไปเผาถ่านนะครับผมเพราะนั้นผมจะมีรายได้ในหน้าแล้งจากไผ่เนี่ย สองวิธีนะครับผมวิธีแรกก็คือเอาไปชำทำเง่า เพื่อทำเป็นกิ่งพันธุ์นะครับอย่างที่สองก็คือเอาลำไผ่ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยที่เราตัดออกแล้วเนี่ย เอาไปเผาถ่านนะครับผม ไผ่ชนิดนี้นะครับผมเป็นไผ่ลวกป่านะครับผมไผ่ลวกนะครับไผ่ลวกเนี่ยก็คือต้นมันจะสูงหน่อยนะครับผม สูงหน่อยแล้วก็ลำมันก็คล้ายๆกับไผ่เลี้ยงหวานแต่ว่าลำไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยจะตันนะครับผมส่วนไผ่ลวกเนี่ยลำมันจะกวงนะครับผมมีรูอยู่ตรงกลางนะครับผมแต่มันจะให้หน่อ ตามฤดูกาลเท่านั้นฤดูกาลของเขาก็คือหน้าช่วงที่ฝนชุกๆนะครับผม ฝนชุกๆก็คือ ช่วงสิงหากันยานะครับผมไม่เกินตุลามันก็จะหมดนะครับผมไม่มีหน่อให้กินอีกต่างจากไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยต้นตรงกลางเนี่ยจะให้หน่อทั้งปีถ้ามีน้ำลดนะครับผมให้หน่อดกกว่าเยอะเยอะกว่าและ ไผ่ลวกเนี่ยรสชาติของหน่อไม้เนี่ยจะมีความขมนะครับผมขมมากกว่านะครับผมเราจะต้มไม่หายขมเนี่ยโอ้โหต้มหลายน้ำต้มเป็นเวลานานแต่ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยมันเป็นไผ่หวานนะครับผม เพราะนั้นรสชาติมันจะไม่ขมนะครับผมมีความขื่นความขมเล็กน้อยนะครับผมแต่จะไม่ขมมากนะครับผมไผ่อีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในแปลงตรงนี้นะครับ นั่นก็คือไผ่บงนะครับผมอันนี้เป็นไผ่บงเบอร์2นะครับผมเบอร์1หรือเบอร์2ไม่รู้นะครับผมหน่อมันเล็กมากซึ่งผมค่อย กำลังจะเอาออกนะครับผมเพราะว่าลำมันเล็ก หน่อมันเล็ก เนี่ยนะครับผมเนี่ยผมพยายามกำจัดมันอยู่นะครับผม ตัดมันทิ้งนะครับผมเอาลำมันไปเผาถ่านแล้วนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนเอาไผ่ชนิดอื่นมาปลูกแทนนะครับผมในพื้นที่ตรงนี้นะครับผมซึ่งมันติดกับแปลงมะขามเทศ ในแปลงมะกรูดเนี่ยผมไม่ได้ปลูกมะกรูดอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าในช่วงแรกๆที่ผมทำปลูกมะกรูดไปเนี่ย มันทำให้ในระยะเริ่มต้นของการปลูกมะกรูดของผมเนี่ยรายได้มันไม่ค่อยดีนะครับผมสำหรับแปลงมะกรูดก็คือต้นอย่างแรกก็คืออาจจะต้นมันยังเล็กอย่างที่สองผมยังไม่รู้วิธีที่จะทำผลผลิตนะครับผมซึ่งผมไปเน้นในหน้าฝนเนี่ย แต่ในหน้าฝนมะกรูดเนี่ยนะครับผมมันมีโรคและแมลงเยอะเพราะนั้นใบมะกรูดไม่สวยคนรับซื้อมันก็ไม่ค่อยซื้อนะครับผมแล้วก็ได้ผลผลิตน้อยนะครับผมก็เลยปลูกฝรั่งแซมไว้ตรงกลางด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือถ้ามะกรูดไม่ดีเนี่ยก็จะเอาฝรั่งมาเป็นหลักฝรั่งที่ผมปลูกเนี่ยก็จะมีฝรั่งกิมจูนะครับผม มีหลายสายพันธุ์นะครับผมฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็ฝรั่งพันธุ์ไส้แดงต่างๆนะครับผมอันนี้เป็นหงเป่าสือนะครับผมฝรั่งไส้แดงซึ่งตอนนี้ติดลูกแล้วก็ห่อลูกไว้เต็มเลยนะครับผมต้นนี้เนี่ยอายุประมาณ3ปีเนี่ยนะครับผม ยอดที่มันสูงเนี่ยก็เราก็บังคับความสูงเอาไว้มันปกติมันสูงกว่านี้นะครับผมแต่ทรงพุ่มของฝรั่งก็จะประมาณนี้นะครับผมการทำผลของฝรั่งนะครับผมก็ห่อเอาไว้เต็มต้นเลยนะครับผมต้นนี้ก็น่าจะเกิน30ลูกนะครับ ผมปลูกเอาไว้เพื่อนะครับผมปลูกฝรั่งเอาไว้ในแปลงมะกรูดเนี่ยเพื่อที่จะ ป้องกันความเสี่ยงในเรื่องรายได้นะครับผมเพราะว่ามะกรูดมันไม่ได้ถึงกับเป็นรายได้ที่ดีมากนะครับผมรอบที่แล้วผมตัดไปเนี่ยในพื้นที่ไร่หนึ่งได้เงินประมาณสัก 5,000-6,000 บาทนะครับผมแต่เราปลูกฝรั่งแซมเนี่ยเราก็จะมี รายได้จากฝรั่งเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ฝรั่งอันนี้พันธุ์ชีกัวปลาล่านะครับผมชีกัวปลาล่านะครับผมอันนี้ลูกไม่ได้ห่อเนี่ยสงสัยจะ น่าจะแมลงวันทองต่อยจนเน่าแล้วนะครับผม ส่วนลูกที่ห่อได้นะครับผม ก็จะกำลังให้ผลผลิตนะครับผมลูกเริ่มใหญ่แล้วนะครับผมเนี่ยอย่างลูกนี้นะครับผมใหญ่แล้วนะครับผมรอให้มันแก่ขาวก็เอาไปรับประทานเอาไปขายได้นะครับผมดังนั้น ไอเดียในการปลูกใบมะกรูดของผมเนี่ยมันเริ่มสั่นคลอนนะครับผมวิธีคิดวิธีการที่ปลูกทีแรกคิดจะมีรายได้จากมะกรูดเริ่มใส่คอนก็เลยเอาฝรั่งกิมจูเนี่ยหรือก็แล้วก็ฝรั่งไส้แดงพันธุ์ต่างๆเนี่ยเอามาปลูกแซมไว้นะครับผมเพื่อรับประกันความเสี่ยงในเรื่องรายได้นะครับผมนี่คือไอเดียในการทำเกษตรของผมพอเจอปัญหาเนี่ยก็จะแก้ไขนะครับผมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตามความคิดของเรานะครับผมคือต้องหาปลูกเพื่อที่ปลูกง่ายดูแลง่ายมาเสริมนะครับผมเพื่อที่จะเราจะต้องไม่เจอความเสี่ยงในเรื่องรายได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นแปลงไผ่เลี้ยงหวานที่ผมปลูกเอาไว้เป็นแปลงนะครับผมเมื่อก่อนตรงนี้เป็นแปลงกล้วยนะครับผมปลูกกล้วยน้ำว้าอยู่นะครับ แล้วก็พอกล้วยน้ำว้ามาเริ่มโทรมเนี่ย ผมก็เอา ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยมาปลูกแซมตรงกลางนะครับ แล้วก็กล้วยมันก็ทยอยตายไปหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นป่าไผ่โดยสมบูรณ์แบบนะครับผมเป็นแปลงไผ่เลี้ยงหวานนะครับอย่างที่บอกนะครับผมไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยในหน้าแล้งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอา เง่าพันธุ์นะครับผม มาแต่งกอแล้วก็เอาเง่าพันธุ์ไปชำลงถุงแล้วก็เอาลำไผ่เนี่ยไปเผาถ่านนะครับ ไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมรายได้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมนอกจากให้หน่อแล้วเนี่ยเรื่องการทำกิ่งพันธุ์เรื่องการเอาไปเผาถ่านเนี่ยมูลค่ามากกว่าการขายหน่ออีกนะครับ ปีหนึ่งเนี่ย1ไร่เนี่ยมีรายได้เกินหลักแสนนะครับผมสำหรับไผ่เลี้ยงหวานถ้าทำอย่างถูกวิธีแล้วทำแบบครบวงจรครับ ถัดไปนะครับผมข้างๆกันนะครับผม เป็นไผ่อีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือแปลงไผ่กิมซุง นี่ครับแปลงไผ่กิมซุงไผ่กิมซุงนี่ก็คือความแตกต่างจากมันเป็นไผ่เลี้ยงหวานเหมือนกันนะครับผมมันเป็นไผ่หวานเหมือนกันนะครับผมความแตกต่างก็คือมันจะเป็นกอใหญ่หน่อยลำต้นสูงนะครับผมเกิน10 เมตรนะครับแล้วก็ลำใหญ่ให้หน่อก็หน่อใหญ่นะครับผมหน่อตั้งแต่น้ำหนัก8ขีดจนถึง2กิโลนะครับผมตรงนี้จะปลูกประมาณสัก70ต้น80ต้นนะครับผมแปลงนี้ประมาณ1ไร่นะครับผมปลูกห่างหน่อยนะครับผมปลูก5 คูณ 4หรือ5 คูณ 4 เมตรนะครับผมเพราะนั้นไร่หนึ่งเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 70-80 ต้นนะครับผมตรงนี้ไอเดียตรงนี้นะครับผมคือตรงนี้มันเป็นด้านหน้าของแปลงนะครับผมด้านหน้าของสวนและตรงนี้มันเป็นที่ลุ่ม น้ำมันชอบไหลมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับผมไหลมารวมข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นถนนนะครับผมถนนในหมู่บ้าน น้ำมันจะมาไหลรวมตรงนี้นะครับผมเพราะนั้นปลูกอย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะทำให้ต้นไม้มันตายจากการน้ำท่วมในช่วงน้ำหลากในฤดูฝนนะครับผมก็เลยเอาไผ่ ซึ่งเป็นไผ่ขนาดใหญ่นะครับผมเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อเหตุผลก็คือว่ามันอยู่ในที่ราบลุ่มแล้วก็มันจะไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการให้ผลผลิตนะครับผมนี่คือไอเดียไผ่กิมซุงเนี่ยลักษณะการขายเนี่ยมันจะขายได้ดีไม่เท่ากับไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมไผ่เลี้ยงหวานที่อยู่แปลงข้างๆกันเนี่ยมันจะขายได้ ไม่ดีนะครับผมส่วนใหญ่แล้วผมก็จะขายหน่อสดบ้างนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะขายเหลือ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเอาไปดองนะครับผมฤดูที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยผมดองเอาไว้เป็นพันขวดนะครับผมกะว่าพอหน่อไม้เริ่มหมดช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยผมก็จะเอาหน่อไม้ดองมาขายเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีหน่อไม้มันก็จะได้ราคานะครับผมนี่คือวิธีการทำตลาดและก็ไอเดียในการที่จะหลีกเลี่ยงช่วงที่ของมันขายไม่ดีช่วงที่มันของขายถูกผมก็จะแปรรูปนะครับผมอย่างไผ่เนี่ยเอาไปทำหน่อไม้ดองแปรรูปเพื่อที่จะเอาไปขายช่วงที่มันราคาดีคือช่วงที่ไม่มีผลผลิตออกที่อื่นไม่มีผลผลิตออกแต่เรายังมี หน่อไม้แปรรูปคือหน่อไม้ดองเอามา สร้างรายได้และก็ได้ราคานะครับผมนี่คือวิธีคิดและหลักการตลาดในการทำเกษตรของผม ไปดูไฮไลท์นะครับผมไฮไลท์ของแปลงนะครับผมไฮไลท์ของแปลงก็คือสะเดาทวายพันธุ์ขาวผ่องนะครับผมสะเดาทวาย ผมพูดไว้หลายคลิปนะครับผมว่า มันออกดอกนอกฤดูนะครับผมตอนนี้มันหมดฤดูกาลของมันแล้วนะครับผม หมดฤดูกาลแล้วนะครับผม ก็ยังมีดอกให้เห็นอยู่บ้างนะครับผมแต่น้อยแล้วนะครับผมส่วนใหญ่ดอกจะบานกลายเป็นเม็ดหมดแล้วนะครับผมดอกจะบานกลายเป็นเม็ดหมดแล้ว นะครับผมรายได้จากการ ปลูกสะเดาขาวผ่องเนี่ยนะครับผมเป็นสะเดาทวายซึ่งมันออกดอกเดือนตุลานะมันออกก่อนมันจึงขายได้ก่อนนะครับผม รายได้อย่างแรกเลยของสะเดาทวายเนี่ยคือผมขายดอกนะครับผมดอกเนี่ยนะครับผมต้นขนาดนี้ต้นนี้อายุประมาณ 7-8 ปีนะครับผมที่ทรงพุ่มมันเตี้ยอยู่อย่างนี้นะครับผมเพราะว่าผมทำให้มันเตี้ยนะครับผมเพื่อที่จะง่ายในการจะเก็บดอกมาขายในการจัดการ ทำกิ่งพันธุ์นะครับผม นอกจากขายดอกแล้วนะครับผม กิ่งพันธุ์สำหรับสะเดาทวายเนี่ยขายดีมากนะครับผมจะเห็นว่าต้นทุกต้นนะครับผมมีกิ่งตอนแทบจะทุกต้นเลยนะครับผมคือผมตอนกิ่งเนี่ยต้นหนึ่ง10 กิ่ง20 กิ่งบางต้นที่มีกิ่งเยอะๆเนี่ยอาจจะถึง50 กิ่งนะครับผม เนี่ยครับมาดูกิ่งตอนนะครับผม กิ่งตอนชุดนี้กำลังจะออกรากนะครับผม นี่นะครับ กำลังมีรากนะครับ อีกประมาณสัก1 อาทิตย์เนี่ยก็ตัดไปส่งให้ลูกค้าได้ให้กับเพื่อนๆที่สั่งเข้ามาได้นะครับผม ชุดนี้มีอยู่ประมาณสักผมตอนเอาไว้น่าจะถึง1,000 กิ่งนะครับผม1,000 กิ่งเนี่ย ไม่เยอะนะครับผม ไอ้1,000 กิ่งที่ผมว่าเนี่ย ไม่พอส่งให้กับเพื่อนๆที่สั่งเข้ามานะครับ ผมจึงได้บอกว่ารายได้ในการปลูกสะเดาทวายนอกจากการขายดอกแล้วเนี่ยกิ่งพันธุ์ขายดีมากนะผม กิ่งพันธุ์เนี่ยผมขายกิ่งละ100 บาทนะครับผมกิ่งละ100 บาทนะครับผมตอนนี้ผมตอนเอาไว้สะสมเอาไว้เนี่ย1,000 กิ่งไม่พอส่งให้ลูกค้าเพราะว่าตอนนี้มียอดจองอยู่ประมาณ 2,000 กิ่งนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านที่ผมรับปากเอาไว้แล้วมันกิ่งมันออกไม่ตามกำหนดเนี่ยก็ค้างส่งอยู่จำนวนมากตอนนี้ก็ถูกตำหนิเหมือนกันนะครับผมถูกตำหนิเรื่องส่งช้านะครับผมเรื่องส่งช้าเพราะว่าทำไม่ทันจริงๆครับผมในหน้าแล้งเนี่ยในการตอนกิ่งไม้เนี่ยโดยเฉพาะกิ่งสะเดาเนี่ยรากมันออกช้าครับผมเพราะนั้นทำให้เพื่อนๆที่สั่งจองเข้ามาแล้วผมนัดวันกำหนดว่าจะส่งแล้วทำไมไม่ส่งสักทีเนี่ยทำให้มีปัญหา <laughs> เรื่องไม่ตรงไปตามนัดนะครับผมเพราะว่าเหตุผลมันก็คือว่า กิ่งสะเดามันออกรากไม่ทันนะครับผมมันออกรากไม่ทันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่รออยู่ทวงถามผมอยู่เนี่ยใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมรอให้รากมันสมบูรณ์หน่อยเพราะว่าถ้ารากมันไม่สมบูรณ์เนี่ยเพื่อนๆเอาไปปลูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันตายนะครับผมมันตายเสียเวลาเพื่อนๆนะครับผมได้ของไปแล้วของไม่ดีแล้วมันตายเนี่ยโอ้เดี๋ยวจะเจ็บใจทีหลังนะครับผมซื้อมาโอ้โหผมก็ถูกตำหนิด้วยนะครับผมเอาของไม่มีคุณภาพไปส่งให้นะครับผมเพราะฉะนั้นรอหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้น การอยู่การใช้ชีวิตในวิถีเกษตรเนี่ยถามว่ามันรวยไหมไม่รวยนะครับผมเพื่อนๆไม่รวยมันแค่พอกินพออยู่นะครับผม สิ่งหนึ่งซึ่งมันได้นอกจากเงินเนี่ยพอเลี้ยงชีพแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันได้มากกว่านั่นก็คือ ชีวิตนะครับผมชีวิตความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นนะครับผมเราไม่ต้องไปจำเจทำงานประจำนะครับผมวันนี้ทำยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องทำแบบเดิมแต่เกษตรเนี่ยนะครับผมมันมีกิจกรรมให้เราทำแบบหลากหลายและก็ไม่เบื่อนะครับผมวันนี้ดูแลมะขามเทศวันต่อมาดูแลมะนาวดูแลมะกรูดมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยกิจกรรมนะครับผมและมันจะไม่ทำซ้ำแบบเดิมและการเลือกพืชที่ปลูกนะครับผมมันจะทำให้หลายๆคนบอกว่าโอ้โหทำเกษตรงานมันหนัก ถูกด้อยค่าจากคนอื่นเกษตรคือคนรากหญ้าคือคนจนของประเทศเพื่อนๆอย่าไปใส่ใจเรื่องแบบนี้นะครับผมเอาแค่ว่าเรามีความสุขที่ได้ทำนะครับผมมีความสุขในการใช้ชีวิตแบบนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมเกษตรเนี่ยมันคือวิถีชีวิตที่มันเรียบง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนต่างจากในเมืองนะครับผมการใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยมันต้องแข่งขันมันต้องแย่งมันต้องมีความเห็นแก่ตัวเราต้องเจออะไรที่มันเลวร้ายที่มันหลากหลายแต่วิถีเกษตรเนี่ยมันให้ชีวิตที่เป็นอิสระ ไม่ต้องไปฟังคำสั่งใครไม่ต้องเป็นลูกน้องใครไม่ต้องมีหัวหน้าไม่ต้องมีลูกน้องนะครับผมไม่ต้องรับผิดชอบอะไรที่มากมายนะครับผมรับผิดชอบในส่วนที่เราดูแลครอบครัวแค่นั้นเองนะครับผมเหลือจะกินเราก็แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านแจกจ่ายให้ญาตินะครับผม เหลือจากแจกแล้วเราก็เอาไปขายนะครับผมถ้าจะมีรายได้ก็ต้องมีไอเดียในการทำหาผลผลิตที่แตกต่างออกไปนะครับผมโดยทั่วไปเนี่ยคนทำเกษตรก็มักจะ ปลูกสะเดาขายสะเดาแล้วมันก็คือจบนะครับผมรายได้มันก็มีเท่านั้นแต่ของผมเนี่ย นอกจากผมขายกิ่งพันธุ์แล้วนะครับผม ทำกิ่งพันธุ์ขายซึ่งเป็นรายได้ที่ดีมากแล้วเนี่ยนะครับผม สะเดาเนี่ยพอมันติดดอกแล้วมันก็จะเป็นเมล็ดนะครับเดี๋ยวผมหาเมล็ดสะเดาก่อน ที่มันต่ำๆหน่อยมันถ่ายได้ง่ายๆนะ นี่นะครับสะเดาพอมันติดแล้วเนี่ย ติดดอกแล้วเนี่ยมันจะเป็นเมล็ด เมล็ดนี่ก็ขายได้นะครับผม เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจไม่เคยขายนะครับผมพอมันติดเป็นเมล็ดแล้วเนี่ย เมล็ดของผมมีมูลค่าเมล็ดละ1 บาทถามว่าขายยังไงนะครับผม ผมก็ขายโดยผ่านช่องทางออนไลน์นี่แหละครับผม นี่นะครับเมล็ดสะเดา นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังเพิ่งจะเริ่มติดนะครับผมเวลาสะเดามันติดมันติดเป็นพวงนะครับผมต้นหนึ่งเนี่ยมีเป็นร้อยเมล็ดนะครับผมมีเป็นร้อยเมล็ดผมเอาเมล็ดสะเดาเนี่ยไปขายนะครับผมมูลค่าที่ผมขายก็คือผมขายเมล็ดละ1 บาทนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกในการหารายได้ตอนนี้มียอดจองมาแล้วเป็นหมื่นเมล็ดนะครับผมทุกๆปีเนี่ยผมจะขายเมล็ดสะเดาต่อปีนะครับผมไม่ต่ำกว่า 50,000 เมล็ดในราคาเมล็ดละ1 บาทนะครับผมเพราะนั้นผมจึงได้บอกว่าสะเดาเนี่ย มันคือไฮไลท์นะครับผมไฮไลท์ในการสร้างรายได้ ถ้าเราทำเป็นนะครับผมการเป็นเกษตรเนี่ยถ้าเราทำเกษตรแบบทั่วๆไปที่ทำเกษตรเชิงเดียว เป็นทาสนายทุนคอยซื้อปัจจัยการผลิตจากนายทุนนะครับผม ปลูกข้าวใช้ต้นทุน 5,000 บาท 6,000 บาท แต่ข้าวกิโลละตันละ 6,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับผม บางคนเนี่ยทำปลูกข้าวไร่หนึ่งได้ไม่ถึงตัน เพราะนั้นมันขาดทุนนะครับผมมันขาดทุนนอกจากไม่ได้อะไรเลยแล้วเนี่ยหรือหักทุนค่าแรงแล้วเนี่ยมันจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับผมแล้วมันยังมีความเสี่ยงเรื่องฝนตกน้ำท่วม ฝนแล้งนะครับผมไม่ธรรมชาติไม่เป็นใจในการเพาะปลูกแล้วเนี่ยนะครับผมแต่สะเดาเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะครับผมหรือพืชอื่นๆที่ผมถ่ายมาตั้งแต่ต้นคลิปมันจะไม่มีปัญหาเรื่องของธรรมชาตินะครับผมเพียงแต่ว่าสวนเราเนี่ยนะครับผมต้องมีแหล่งน้ำนะครับผมการทำเกษตรเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีแหล่งน้ำนะครับผม เพราะนั้นสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือวิถีของคนจน ผมอาจจะเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> หรือจะเป็นคนจนที่กระจอกงอกง่อยต๊อกต่อยมีแต่คนด้อยค่าเนี่ยนะครับผมแต่ผมก็มีความสุขในแบบของผมนะครับ ชีวิตของผมเนี่ยมันความสุขอย่างแรกที่ผมได้รับจากการทำเกษตรก็คือว่าผมมีอิสระในการใช้ชีวิตชีวิตผมมันเรียบง่ายไม่ซับซ้อน ผมไม่มีสังคมซึ่งมันต้องไปแคร์คนอื่นนะครับผมเวลาเราอยู่ในที่ทำงานหรืออยู่ในสังคมของคนทำงานไม่ว่ารับราชการหรือทำบริษัทเอกชนเนี่ยเรามีสังคมซึ่งต้อง สร้างอะไรครับสร้างตัวตนให้มันเป็นอะไรเป็นคนมีระดับมี ให้ค่าของตนเองนะดูดีนะครับผมต้องมีรถยนต์มีบ้านหลังใหญ่อะไรเงี้ยนะครับผมนั่นคือเป็นการสร้างภาพในสังคมนะครับผมซึ่งผมไม่ชอบนะครับผมไม่ชอบใน วิถีชีวิตแบบนี้นะครับผมก็เลยมาอยู่ในวิถีเกษตร ออกจากเมืองมาไม่ใช่ผมเป็นคนไม่เคยทำงานในเมืองนะผมเคยทำงานในเมือง ออกมาประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะครับผม10 กว่าปีแล้วได้เงินก้อนหนึ่งมาก้อนหนึ่งเนี่ย ก็เอามาลงทุนทำแปลงเกษตรนี่แหละครับผม นะครับผมหลัก เงินก้อนที่ได้มาจากการเกษียณจากการเกษตรก่อนเวลาจากการทำงานก่อนเวลาเนี่ยหลักล้านนะครับผมหลักล้าน แล้วก็เอามาสร้างแปลงเกษตรนะครับผมสร้างแปลงเกษตรก็ แทบจะหมดตัวนะครับผมหมดตัวแล้วก็ตอนนี้ก็เก็บกินโดยวิธีด้วยวิธีง่าย ๆ แบบนี้นะครับผมชีวิตมันเรียบง่ายนะครับผมชีวิตมันเรียบง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับผมไม่ต้องเป็นขี้ข้าหรือมีลูกน้องคอยรับผิดชอบนะครับ มันก็คือวิถีชีวิตที่มันมีความสุขเป็นอีกแบบหนึ่งส่วนเพื่อนๆอาจจะอยู่ในวังวนของการรับจ้างการเป็นลูกจ้างอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนั่นคือสิ่งที่เราถนัดเราชอบก็ทำไป ส่วนความสุขของผมเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะครับผมอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติได้กินอาหารที่มันปลอดสารนะครับผมได้สูดอากาศที่มันบริสุทธิ์นะครับผม ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมประสบการณ์การทำเกษตร ซึ่งมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับชีวิตในเมือง และการถูกมองจากสังคมนะครับผมว่าเกษตรมันคือคนระดับล่าง คนที่ไม่มีการศึกษา คนที่มีแต่คนจนนะครับผมแต่เกษตรในรูปแบบของผม มันเป็นเกษตรที่สามารถพึ่งตัวเองได้ และก็ให้ความสุขแบบแท้จริงนะครับผมมีของจริงอยู่ในสวนนั่นก็คืออาหารนะครับผมเวลาที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดอย่างเช่นที่ผ่านมาเรื่องโควิด ถ้าเขาให้เก็บตัวอยู่บ้านเป็นเดือนเป็นปีเนี่ย ผมจะไม่มีปัญหาเรื่องอาหารหรือไม่มีเงินในการใช้จ่าย ถึงแม้ผมจะไม่มีเงิน แต่ผมมีอาหารให้กินได้ทุกวันจากแปลงเกษตรที่ผมทำขึ้น ได้ทั้งกินได้ทั้งธรรมชาตินะครับผมไม่ต้องไป กระเสือกกระสนสรรหาที่ไหน ไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวภูเขา เพราะว่าแหล่งธรรมชาติที่ดีของผมเนี่ยผมสร้างขึ้นมันขึ้นมาเอง ผมไม่ต้องเสียเงินมีค่าใช้จ่ายในการที่จะไปเที่ยวไกลๆนะครับผมนี่คือความสุขของคนทำเกษตร สวัสดีครับ